คลิปนี้เราจะเปิดเผยกล้องวงจรปิดที่มีฟีเจอร์ครบที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้ แพนซ้ายขวา หมุน เคลื่อนที่และซูมได้ และสามารถสื่อสารโต้ตอบด้วยแอปพลิเคชันได้ Pixel All New PTZ คลิปนี้ Pixels เผย ห้า สิ่งที่กล้องวงจรปิดยุคนี้ต้องมี หนึ่ง กล้องต้องชัดแม่ยุคสมัยนี้แล้วนะครับ ยังไงภาพก็ต้องคมชัดและเก็บรายละเอียดให้ครบ สอง กล้องต้องไร้สาย Wi-Fi เป็นสิ่งจำเป็นกับกล้องยุคนี้และเป็นไปได้แล้วกับความคมชัดในระยะทางที่ไกลขึ้น สาม กล้องจะต้องแพนซ้ายขวา หมุนเคลื่อนที่และซูมได้ สี่ กล้องจะต้องฟังเสียงรอบบริเวณ และสามารถสื่อสารโต้ตอบด้วยแอปพลิเคชันได้ ห้า กล้องต้องแจ้งเตือนสิ่งผิดปกติผ่านไลน์ได้ คลิปนี้เราจะเปิดเผยกล้องวงจรปิดที่มีฟีเจอร์ครบที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้ Pixel All New PTZ กล้องหมุนรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เพื่อการใช้งานครบทุกรูปแบบตามคุณสมบัติที่กล่าวไป ถ้าคุณกำลังมองหากล้องวงจรปิด คุณต้องไม่พลาดคลิปนี้ โดยรุ่นที่เรานำมาติดตั้งจริงให้เห็นกันตรงนี้คือ Pixels Premium Set แปด กล้อง หลายคนมักจะคิดนะครับว่าการติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยจะต้องเข้าหน้าจอ Setup ติดตั้งค่าอะไรต่างๆ มากมาย แม่จะบอกว่ากล้องวงจรปิดไร้สายของ Pixels ออกแบบมาง่ายกว่านั้นครับ คุณสามารถติดตั้งกล้องนี้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เข้า Setup Wizard ซึ่งสามารถจะคลิก Next ต่อไปเพียง ห้า หน้าจอก็ใช้งานได้ทันทีครับ และเนื่องจาก Pixels ได้ใช้การเข้ารหัสภาพแบบ เอช สองหกห้า plus ที่สามารถแสดงผลภาพชัดเจน แต่ลดขนาดการจัดเก็บลงได้ด้วยเทคนิคการประหยัดเฟรมภาพ เมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวในเหตุการณ์ก็จะประหยัดเฟรมในการบันทึกภาพลง แต่เมื่อมีวัตถุสิ่งของหรือผู้คนเดินผ่าน เฟรมภาพก็จะกลับมากขึ้น ฉะนั้นหากเหตุการณ์ปกติจริงๆ เราทดสอบการใช้งานได้สูงสุดถึง หกสิบ วัน แปรผันตามจำนวนเฟรมที่ใช้ ซึ่งถือว่าบันทึกได้เกิน หนึ่ง เดือนอีกนะเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมจำบททดสอบโหดที่แบไต๋มีต่อ Pixels กล้องวงจรปิดไร้สายที่ครั้งนั้นผมใช้หมู่บ้านของผมนี่แหละครับ ยิงสัญญาณภาพนะครับ สองร้อย เมตรต่อเนื่องกันเลยแบบไร้สิ่งกีดขวาง โอ้ ผลทดสอบก็เห็นภาพชัดเจนนะครับ สัญญาณครอบคลุมก็เป็นไปได้กับการที่จะส่งผ่านไร้สายระยะไกลแล้ว ครั้งนี้เรากลับมาทดสอบโหดกันใหม่ที่โรงแรมเลอทาน่า นี่มีมุมต่างๆมากมายนะครับ มีลูกค้าจริงเดินเข้ามาในร้านนะครับ เห็นภาพเก็บครบมุมกว้างขึ้น ในขณะเดียวกันความคมชัดของภาพ ผมมองด้วยตา ผมรู้สึกว่าชัดขึ้น ฉะนั้นต้องพิสูจน์กันหน่อยนะครับ ผมจะเข้า System Setup นะครับ แล้วดูขนาดภาพ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ Wide Screen สิบหกต่อเก้า ภาพที่ได้ความละเอียดคือ สองพันสามร้อยสี่ คูณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พิกเซล เมื่อคำนวณแล้วก็อู้ ร่วม สาม ล้านพิกเซลเลย กล้องวงจรปิดเดิมจำได้ไหม สอง ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง ฉะนั้นครั้งนี้การกลับมาใหม่ภาพชัดขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ซึ่งความพิเศษของกล้องเซตนี้คือหมุนได้ด้วย เมื่อคุณเห็นว่ากล้องหมุนได้ อย่าคิดว่าจะไม่ทนนะครับ เพราะว่า Pixel All New PTZ ที่มาพร้อมความสามารถในการกันน้ำกันฝุ่นด้วยมาตรฐานระดับ ไอ พี หกสิบห้า ว้าว ที่เรียกได้ว่าสามารถติดตั้งนอกสถานที่ได้ อย่างลานจอดรถ หน้าประตูทางเข้า เรามั่นใจได้ว่าตัวกล้องจะไม่เสียหายเมื่อโดนละอองฝนอย่างแน่นอนแหละครับ Pixels เอช ดี แอปตัวนี้พัฒนามาเป็นเวอร์ชันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ โอ้โห ขยันอัปเดตมากเลย ล่าสุดก็เลยทำให้การล็อกอินง่ายกว่าเดิม คุณผู้ชมครับ สังเกตไหมฮะ มีทั้ง Google Account แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ฉะนั้น ไลน์ ในเครื่องเราสามารถนำมาล็อกอินนะครับ เข้าสู่แอปพลิเคชันตัวนี้ได้อย่างง่าย เมื่อล็อกอินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนการเพิ่มกล้องง่ายมากกดบวกนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดกล้องเพื่อที่จะถ่าย คิว อาร์ code นี่ เลือกคำสั่งนี้เลย ดี วี อาร์ หรือ เอ็น วี อาร์ ในที่นี้เราใช้ เอ็น วี อาร์ นะครับ เรามีกล่องที่บันทึกนะครับ ข้อมูลต่างๆไว้ ฉะนั้นเราจะ sync แอปเรากับกล่องนี้ นี่ ฉะนั้นการ sync ง่ายมากครับ กดเปิดกล้องเพื่อสแกนนะครับ นี่นะครับ และเราก็กลับมาเปิดกล้องของเรา นี่ครับ ในกล่อง เอ็น วี อาร์ นี้นะครับ จะมีคำสั่งชื่อว่า Fast Network นี่คือ คิว อาร์ code สำหรับ Cloud ไอ ดี Cloud ไอ ดี นี้เมื่อทำการถ่ายเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ complete ไป ระบบจะทำการดึงภาพที่แน่นอนครับ Pixel เก็บไว้ในระบบ Cloud เนี่ย ทั้ง แปด กล้องจะมาแสดงผลบนหน้าจอด้วยความรวดเร็วนะฮะ เพียงครู่เดียวนี่ครับ ตอนนี้ทั้ง แปด กล้องนี้อยู่กับเราแล้วนะครับ นี่เห็นเลยนะครับ ภาพเดียวกันเป็นเลอทาน่าเหมือนกัน ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเมื่อเรามีแอปพลิเคชัน Pixel เอช ดี มันดียังไงนะครับ นี่เหตุการณ์ทีมงานผมกำลังนั่งประชุมอยู่ในในห้องอีกห้องหนึ่ง เอาละทักเขาหน่อยดีกว่าครับ เรากดไมค์ครับเพียงหนึ่งที อ่า ผมได้ยินเสียงเขาแล้วครับ อ้าวทุกคนได้ยินเสียงพี่หนุ่ยไหม ชัดเจนครับ อ่าโบกไม้โบกมือหน่อย โอเค อ่า ขอบคุณนัดมากนะ ที่ให้สถานที่โรงแรมเลอทาน่านะ บางพลีนะ อ่า ประมาณนี้ประชุมกันต่อนะครับ อ่า นี่ นี่ก็เป็นวิธีการเชื่อมต่อกับกล้องที่ติดตั้งไว้นะครับ ใน Pixel All New PTZ ทั้ง แปด ตัวนี้ครับ จุดเด่นของ Pixels All New PTZ ที่มีการตั้งค่า Preset ของกล้องได้ครับ วิธีการตั้งค่าของ Preset ก็ไม่ยากเลย เราแค่ทำการเลื่อนกล้องไปยังจุดที่เราต้องการจะตั้ง เช่น หันหน้ากล้องไปที่เคาน์เตอร์บาร์นี้ ปรับระยะซูมให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่ม Preset Position แล้วก็ใส่ลงไปว่าจุดจุดนี้ชื่อว่าอะไร เสร็จแล้วการ Preset นี้จะแสดงอยู่ที่ด้านล่างของหน้าจอมือถือ ทุกครั้งที่เราต้องการกลับไปที่จุดจุดเดิม เพียงแค่จิ้มครับ และจุดที่พัฒนาขึ้นมาอีกเรื่องคือระบบการจับภาพกลางคืนแบบ Starlight Mode ที่ยังคงเห็นภาพเป็นสีสันได้ด้วย ในช่วงเวลากลางคืนตามที่เห็นแบบนี้ครับ ถือว่าภาพที่ออกมาใช้ได้ทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามถ้ามืดสนิทแบบไร้แสงไฟจริงๆ กล้องจะใช้ระบบแสงอินฟราเรดยิงออกมาทำให้เราสามารถเห็นภาพได้แม้ในที่มืดสนิทในรูปแบบนี้ครับ Pixels All New PTZ รุ่นล่าสุดนี้เพิ่มเติมความสามารถจาก Motion Detect เดิม สามารถจะจับภาพเฉพาะบุคคลที่เรียกว่า Human Detect ได้ ซึ่งถือเป็นขั้นกว่าครับทำให้เราสามารถตั้งกล้องในห้องเก็บของหรือตามจุดต่างๆ ที่คนทั่วไปมักจะไม่เดินผ่านไป แล้วก็เปิดให้ตัวกล้องทำการตรวจจับความเคลื่อนไหวเอาไว้ หากมีคนเดินผ่านมากล้องก็จะจับสัญญาณ Human Detect คือตรวจสอบความเป็นมนุษย์ แล้วก็ส่งสัญญาณมาที่กล่อง เอ็น วี อาร์ พร้อมการแจ้งเราผ่าน ไลน์ ทันทีครับ ไลน์ เห็นไหมล่ะครับว่าภาพจากกล้อง Pixel All New PTZ ที่เราติดตั้งไว้ เมื่อส่งมาที่มือถือเรา โดยเราจะเห็นเลยครับว่าใครที่เดินเข้ามาในพื้นที่หวงห้าม มาเมื่อไหร่เวลาไหน เมื่อเห็นแบบนี้แล้วสามารถโทรแจ้งตำรวจได้ทันท่วงทีเลย รับรองผู้ต้องสงสัยไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน อ่ะอ่ะอ่ะนั่นทีมแบไต๋นะครับ ไม่ต้องแจ้ง <laughs> และถ้ากล้องเกิดการทำงานที่ผิดปกติจากการใช้งานปกติ คุณก็ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะว่า Pixels กล้าการันตีโดยการรับประกันกล้องนี้ยาวนานถึง สาม ปีเต็ม ผ่านช่องทางการส่งซ่อมที่ง่ายที่สุดครับ นั่นคือ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ ว้าว ปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งหมื่น สาขาแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อคุณเอาไป drop point ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้ว Pixel ก็จะทำการตรวจสอบนะครับ หากกล้องนั้นเสียจริง Pixel ไม่ซ่อมครับ เขาจะจัดส่งกล้องตัวใหม่กลับไปให้คุณเลย ซึ่งคุณจะสามารถเลือกกลับไปรับณจุด drop point คือ เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาเดิม หรือจะให้ Pixel ส่งหาคุณด้วยเคอรี่ถึงหน้าประตูบ้านก็ยังได้ ว้าว ก่อนจะสรุปกันผมต้องให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมด้วย กล้องวงจรปิดไร้สาย Pixel CCTV ใหม่ในชื่อ All New PTZ นี้นะครับ แน่นอนว่าระบบไร้สายทำงานได้แบบไร้สิ่งกีดขวาง สองร้อย เมตร แต่ถ้าในพื้นที่ของคุณมีสิ่งกีดขวางนะครับ ผมแนะนำว่าคุณจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์อีกหนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมาที่เรียกว่า ไอ พี ซี เราเตอร์ อุปกรณ์ทวนสัญญาณครับ เพื่อเพิ่มระยะให้กับการส่งสื่อสารไร้สายนี้ ถ้ามีสิ่งกีดขวางมากก็ต้องติดอุปกรณ์เหล่านี้ เพื่อเพิ่มอาณาเขตในการสื่อสารหากันเพื่อความคมชัดของภาพครับ ส่วนด้านล่างลำโพงที่ให้เราสามารถโต้ตอบคนที่อยู่หน้ากล้องได้ Pixels All New PTZ นั้น จากการทดสอบถือว่าเหมาะกับการใช้งานในสถานที่ปิด มากกว่าในที่ที่มีเสียงอึกกระทึกนะครับ เนื่องจากลำโพงไม่ได้ออกแบบมาให้ได้ยินได้โดยถนัดนัก สรุปครับสรุปเรื่องของกล้องวงจรปิดณวันนี้ไม่มีใครไม่ทราบความสำคัญนะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นที่พักอาศัยเป็นบ้าน ข้อดีก็คือคุณเอาไว้ดูแลลูกน้อย เวลาคุณอยู่ข้างนอก หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุในบ้านนะครับ แล้วก็ป้องปรามเหตุโจรกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในขณะที่เป็นห้างร้านกิจการ หรือโรงแรมอย่างเลอทาน่าโอ้โห สอดส่องกิจการได้ง่ายเลยครับ เพราะว่าคุณมีแอป Pixels เอช ดี สามารถจะสื่อสารกับพนักงานในบริเวณได้นะครับ เพื่อจะพูดคุยแล้วก็รับส่งงานกัน ในขณะเดียวกันถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรสถานที่กว้างๆ ณ วันนี้การติดตั้งกล้องไร้สายทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างง่ายดายขึ้นนะครับ และก็ถึงเวลาของ รีวิวดีๆต้องมี บริษัท Highlight Corporation วางราคาจำหน่ายของกล้อง Pixel CCTV ใน Pixel Premium Set ใหม่ล่าสุดที่มีกล้อง All New PTZ ทุกตัวสามารถซูมได้และก็เคลื่อนไหวได้ มีทั้งเซตแบบ สี่ กล้อง และเซตแบบ แปด กล้อง ในราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ แต่แต่ สามหมื่นสามพัน มีทอน โอ้ และสำหรับท่านที่ไม่ต้องการกล้องหมุนทุกจุดครับ Pixel Wi-Fi Kits X Series เดิมยังมีรุ่น All New Zoom ซึ่งมีการอัปเกรดตัวกล้องให้ชัดขึ้นมาเป็น สาม ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน มีให้เลือกทั้งรุ่น สามบวกหนึ่ง และรุ่น เจ็ดบวกหนึ่ง ซึ่งยังคงราคาเอาไว้เท่าเดิมตามที่เรารีวิวมาก่อนหน้านี้ และนอกจากนี้ Pixels ยังมีอีกหลากหลายรุ่นให้เลือกสรรได้ตามความเหมาะสมเลยละครับ Pixels Wi-Fi Kits X Series ที่เหมาะสำหรับบ้านหรือสำนักงานทั่วไป Pixels Wi-Fi Monitor Series เหมาะสำหรับร้านค้ากิจการหรือสถานที่ที่ต้องการการสอดส่องดูแลตลอดเวลา และนอกจากนี้ Highlight Corporation ก็ยังมีกล้อง Pixel อีกหลากหลายรุ่น ให้เราเลือกสรรได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สั่งซื้อได้ผ่าน ไลน์ Official Account ของ Pixels เองที่ at Pixels CCTV อย่าลืม Pixels มี S ด้วยนะครับ มีเจ้าหน้าที่พร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะแบไต๋คือสื่อเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ วู้